สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรากลุ่ม
พบกับพวกเรากลุ่ม
เว่
เวกตามเคยนะคะ
วันนี้
ก็
จะเกิดการ มีผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยอาจจะเป็นที่กล้องนะคะเราก็เลยต้องมาอัดกันโทรศัพท์แทนนะคะค่ะวันนี้จะมา present เรื่องอะไรกันคะคุณจีน่า
ก็วันนี้จะมาพูดถึงกิจกรรมที่ 5 นะคะ ก็คือการ Backup Data การ Restore System การตั้งค่าโทรศัพท์มือถือหลังการ Restore นะคะ แล้วก็มาติดตั้งโปรแกรมสำเร็จรูปและใช้งานบนโทรศัพท์มือถือกันนะคะ
เราไปดูเลยไหมคะว่ามีวิธีการอย่างไรบ้าง
เราไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เสนออาจารย์สารยานะคะ
ค่ะอันแรกค่ะเป็นการ Backup Data ข้อมูลนะคะ ทั้งหมดบนโทรศัพท์ลงมือถือ Android ค่ะ ก็จะเป็นการ Backup ข้อมูลผ่านทาง Google นะคะ ค่ะขั้นตอนแรกเข้าไปที่แอปนะคะ ไปที่Account นะคะ เลือก Google นะคะ ค่ะจากนั้นเลือกบัญชี Google ที่จะใช้เป็นบัญชี มือถือของ Android นะคะ จากนั้นก็ติ๊กเครื่องหมายถูกในสิ่งที่เราต้องการ sign นะคะ เสร็จแล้วก็แตะบริเวณด้านขวาบนของจอแล้วก็เลือก Sign Now เท่านี้นะคะ รายชื่อที่บันทึกบนโทรศัพท์รวมทั้งรูปหรือข้อมูลอื่นๆนะคะ ก็จะเข้าไปอยู่ในเข้าสู่คลาวด์ของ Google แล้วนะคะ
ต่อไป สำหรับ ของ iOS นะคะ การ Backup Data ของ iOS ก็คือ โดยใช้ iCloud นะคะ ก็คือ 1 เชื่อมต่ออุปกรณ์กับเครือข่าย Wi-Fi นะคะ 2 แตะการตั้งค่าเลื่อนลงมาและแตะ iCloud นะคะ 3 ค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาแตะสำรองข้อมูลนะคะ แล้วตรวจสอบให้แน่ใจว่า เปิดสำรองข้อมูล iCloud อยู่เปล่า 4 แตะสำรองข้อมูลตอนนี้เชื่อมกับเครือข่าย Wi-Fi ของคุณจนกว่ากระบวนการจะเสร็จสิ้นนะคะ 5 ตรวจสอบให้แน่ใจว่าการสำรองข้อมูลเสร็จสิ้นแล้ว โดยแตะที่การตั้งค่า iCloud พื้นที่จัดเก็บข้อมูล จัดเก็บพื้นที่จัดเก็บข้อมูล แล้วเลือกอุปกรณ์ของคุณ ข้อมูลสำรองควรปรากฏพร้อม ด้วยรายละเอียดเกี่ยวกับเวลาและขนาดของข้อมูลสำรองนะคะ ต่อไป
ค่ะต่อไปเป็นการ Restore System บนโทรศัพท์มือถือของ Android นะคะ ตอนแรกก็ลากนิ้วลงมาจากแท็บการแสดงแจ้งเตือนนะคะ ค่ะก็เข้าไปที่การตั้งค่าหรือ Setting นะคะ ค่ะต่อไปก็เลือก Backup หรือ Reset นะคะ เลือก Backup and Reset จากนั้นสำรองข้อมูลโดยเลือกที่ Backup ข้อมูลส่วนตัวหรือ Backup My Data นะคะ ค่ะ ต่อไปก็เลือกตั้งค่าข้อมูลจากโรงงานนะคะ หรือ Factory Data Reset นะคะ ต่อไปก็เลือก Reset อุปกรณ์หรือ Reset Drive นะคะ ค่ะ ต่อไปก็เลือกลบทั้งหมดนะคะ หรือ Delete All นะคะ เลือกเครื่องจะ Reboot เข้าสู่การใช้งานนะคะ ต่อไปก็เลือกคืนค่าข้อมูลต่างๆ ที่สำรองไว้เมื่อลงชื่อเข้าใช้ Samsung Account นะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการตั้งค่าโทรศัพท์มือถือหลังการ Restore System นะคะ เป็นของ Android ค่ะ
ไม่เออเนี่ยของ Android
ค่ะ 1 เปิดโทรศัพท์เลือกภาษาที่จะใช้งานนะคะ กดเริ่มหรือ Start นะคะ 2 ตั้งเวลาและวันที่ จากนั้นเลือกถัดไปนะคะ หรือ Next 3 เข้าสู่ระบบหรือ Login เข้า Google Account นะคะ ถ้ามีนะคะ นี่ก็เป็นการสมัคร Google Account นะคะ 1 เลือกรับบัญชีในหน้าที่เพิ่มบัญชี Google หรือ Add Google Account นะคะ 2 ใส่ชื่อและนามสกุลนะคะ 3 เลือกสร้างอีเมล Google นะคะ หรือ Gmail นะคะ 4 ก็ตั้งรหัสผ่านของอีเมลนี้นะคะ 5 ก็กดยอมรับหรือ Accept นะคะ ค่ะต่อไปเป็นการสมัคร Samsung Account นะคะ 1 ก็เลือกสร้าง Account ใหม่หรือว่า Create Account นะคะ 2 ก็กรอกข้อมูลของคุณลงไป 3 ใส่เครื่องหมายถูกในช่องยอมรับเงื่อนไขและกดยินยอมนะคะ หรือ Agree นะคะ
ต่อไปเป็นการ Restore System บนมือถือของ iOS นะคะ ก็คือเป็นการ Reset iPhone นะคะ ก็คือจากหน้าจอนะคะ ไปยังที่รายการ System General แต่เลือกที่แถบรายการ Reset นะคะ ส่วนถ้าหากต้องการจะทำการล้างเครื่องให้เปรียบเสมือนแบบเครื่องใหม่เลยนะคะ ก็ให้เลือกที่ Erase all content and setting นะคะ ก็ถ้าเลือกแล้วข้อมูลและการตั้งค่าทุกอย่างก็จะหายไปทั้งหมดเลยนะคะ ต่อไปถ้าต้องการแค่ล้างเฉยๆ การตั้งค่าการใช้ฟังก์ชันและโปรแกรมให้เลือก Reset all setting นะคะ ข้อมูลการตั้งค่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเมลหรือ Wi-Fi ที่ถูก reset ใหม่ทั้งหมด แต่ข้อมูลต่างๆในเมลกับ message พวกรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังคงอยู่นะคะ ก็หากมั่นใจแล้วนะคะ แบบตรวจความเรียบร้อยตามความต้องการแล้วก็แตะไปที่ยัง Erase all content and setting นะคะ ระบบจะแสดงหน้าต่างแจ้งเตือนว่าคุณต้องการ reset จริงหรือไม่ หากต้องการก็ให้แตะที่ Erase iPhone นะคะ ระบบจะแจ้งย้ำในกรณีที่จะทำต่อไปให้แตะ ให้แตะ Erase iPhone อีกครั้ง หลังจากนั้นใส่ password ของ Apple ID แล้วแตะที่รายการ Erase iPhone จะเริ่ม reset นะคะ ต่อไปการตั้งค่าโทรศัพท์มือถือหลัง Restore System iPhone นะคะ iOS นะคะ ก็คือ 1 ปรับแต่งคีย์บอร์ดนะคะ ถ้าปรับแต่งคีย์บอร์ดให้ไปที่ Setting แล้วก็ General Keyboard นะคะ ต่อไปก็เพิ่มภาษาไทยเข้ามาค่ะ เข้ามาด้วย แล้วก็อันนี้เป็นการตั้งค่าเวลาสำหรับการล็อกหน้าจอนะคะ ก็ไปที่ Setting General Auto Lock นะคะ แล้วก็อันนี้ปรับการควบคุมแสงของหน้าจอก็ไปที่ Setting Wallpaper and
Brightness
Brightness นะคะ อันนี้การเปิดใช้งาน iCloud นะคะ ก็ไปที่ Setting แล้วก็ติ๊กเปิดที่ iCloud นะคะ แล้วก็อันนี้การตั้งค่าการจัดเรียงรายชื่อนะคะ ไปที่ Setting Mail Contact Calendar ต่อไป
ต่อไปเป็นการติดตั้งโปรแกรมสำเร็จรูปและการใช้งานบนโทรศัพท์มือถือเป็นของ Android ค่ะ 1 ก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Play Store นะคะ 2 ก็เลือกเข้าสู่ระบบล็อกอินเข้าใช้งาน Play Store ถ้ายังไม่สมัคร Play Store ก็ทำตามขั้นตอนง่ายๆค่ะ จากนั้นเลือกสำรองข้อมูลไว้กับ Google สำหรับกู้ข้อมูลในภายหลังนะคะ 4 นะคะเลือกแอปพลิเคชันที่ต้องการดาวน์โหลดนะคะ กดติดตั้งแอปใน Play Store นะคะ แล้วกด Install ค่ะ 5 ค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะได้แอปพลิเคชันที่คุณต้องการมาใช้งานแล้วนะคะ
ไปการติดตั้งโปรแกรมสำเร็จรูปการใช้งานบนโทรศัพท์มือถือนะคะของ iOS ก็เป็นแตะไปที่ App Store นะคะ ที่หน้าจอหลักของ iPhone แล้วก็การค้นหาแอปพลิเคชันนะคะ ในการค้นหาแอปจะมีหลายวิธีนะคะ ก็คือไปที่ Featured หรือ Top Chart ตรงแถบเมนูบาร์นะคะ ที่หน้าจอด้านล่างของ App Store แต่หากแตะที่ X4D
Expo
จะสามารถตรวจสอบแอปที่อยู่โดยรอบพื้นที่ได้หากต้องการค้นหาแอปโดยการเจาะจงชื่อให้แตะที่ Search นะคะ การค้นหาตามหมวดหมู่นะคะ ก็เมื่อแตะที่ คา คาติ
Category
Category แล้วที่หน้าจอมุมขวารายการแอปพลิเคชันจะแสดงตามหมวดหมู่หรือจำพวกเดียวกันไว้นะคะ ต่อไปการค้นหาแอปด้วยช่อง Search นะคะ แตะที่เมนู Search จะปรากฏแถบค้นหาก็คือให้พิมพ์ชื่อแอป หรือคำค้นหาที่เกี่ยวข้องกับแอปนะคะ แล้วก็ยังสามารถค้นหาผ่าน Siri ได้ก็คือเราก็แค่สั่งด้วยเสียงไปอะค่ะ Siri ก็จะพาไปยัง App Store และค้นหาพร้อมให้คุณดาวน์โหลด แล้วก็ดูหน้ารายละเอียดหรือการทำติดตั้งนะคะ หน้านี้ก็จะปรากฏแอป
Sky
Skype หากแตะปุ่มฟรีจะเริ่มการติดตั้งแอปนะคะ หน้าแสดงรายละเอียดหลังจากเปิดเพจที่แสดง detail ของแอป Skype หากลองเลื่อนหน้าจอไปทางด้านซ้ายมือจะแสดง Screenshot หมายถึงภาพแสดงหน้าตาแอปละค่ะ การติดตั้ง Intel นะคะสำหรับการติดตั้งแอปเริ่มโดยแตะปุ่มฟรีนะคะ ปุ่มนั้นจะเปลี่ยนกลายเป็นคำว่า Intel ให้แตะอีกครั้งที่ปุ่ม Intel นะคะ Intel เข้าสู่ระบบ iTunes Store นะคะ เมื่อติดตั้งแอปพลิเคชันจะได้รับแจ้งให้ใส่รหัสผ่านสำหรับแอป ID ให้กรอกรหัสผ่านจากนั้นแตะโอเคนะคะ เพื่อทำการยืนยัน ก็เริ่มการดาวน์โหลดนะคะ จะเริ่มดาวน์โหลดแอปลงเครื่องก็กดปุ่ม Stop เปลี่ยนเป็นปุ่ม Open แล้วติดตั้งเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ เมื่อแตะที่ปุ่ม Open Application นั้นก็จะเริ่มทำงานทันทีนะคะ ไอคอนก็จะมาแสดงที่หน้าจอค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นคำถามนะคะ พร้อมเฉลยด้วย โอเค นี่อ้างอิงค่ะ ก็วันนี้เราขอจบ
ขอจบก่อนเอาการ
การนำเสนอไปแค่นี้นะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ